นี่คือภาพของอาจารย์ประนอมแซ่เซียนะครับที่เป็นลูกสาวของเจ้าของฟิล์มหนังนะครับชี้ให้ดูว่าในสมัยแต่ก่อนนั้น คุณพ่อก็คือนายเอี่ยวเซียแซ่เซียนะครับภาพนี้แหละครับ เคยทำโรงหนังชื่อว่าโรงหนังเฉลิมเอกอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่คุณแม่นะครับทั้งสองท่านนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ นี่คือกระเป๋าฟิล์มหนังของโรงหนังเฉลิมเอกอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอาจารย์ประนอมก็เล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับความเป็นมาที่ ฟิล์มหนังหลายๆเรื่องนะครับ เก็บอยู่ที่บ้านอาจารย์ประนอมนะครับ นี่ครับคือสภาพฟิล์มหนังที่อาจารย์แกเก็บไว้นะครับทำเป็นชั้นนะครับแล้วก็เอาผ้าไปคลุมนะครับ วันนั้นพวกเราไปพบอาจารย์ประนอมโดยบังเอิญนะครับแล้วก็ อาจารย์บอกว่าฟิล์มหนังเหล่านี้นั้นเป็นของพ่อนะครับไม่ขายนะครับ แต่ว่าถ้าจะยืมมาเพื่อที่จะเอาไปฉายเพื่อให้คนเรียนรู้หนังนะครับ ได้รู้จักหนังเก่าๆอาจารย์ก็ยินดีให้พวกเรา ยืมนะครับโดยวันแรกนั้น เรายืมมาก่อนแค่2เรื่องนะครับเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2557 นะครับ เราก็ไปยืมฟิล์มหนังของอาจารย์ประนอมมาก่อน2เรื่องนะครับตอนนั้นมีผมนะครับมี คุณนุประเดิมนะครับคุณจุ๊บมูวี่คลาสสิกนะครับก็ พากันไป3คนนะครับ หลังจากที่เรายืมฟิล์มหนัง2เรื่องแรกเสร็จนะครับประมาณอีกเดือนหนึ่งนะครับ พวกเราก็นำฟิล์มหนังไปคืนอาจารย์ประนอมนะครับ จากนั้นก็ยืมฟิล์มหนังเรื่องอื่นๆนะครับต่อมาซึ่งอยู่ในกลุ่มของอาจารย์ประนอมนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังไทยนะครับเราก็ยืมมาจนหมดทุกเรื่องเลยนะครับวิธีนำฟิล์มกลับมานั้นใช้วิธีเอาฟิล์มออกจากกระเป๋าแบบนี้แหละครับแล้วก็ มัดเชือกนะครับอาจารย์แกก็ช่วยมัดนะครับแล้วก็ ติดชื่อไว้ก็มีนะครับไม่ติดชื่อก็มีนะครับก็จำได้นะครับมีไม่กี่เรื่องนะครับที่เรายืมมาในแต่ละครั้งแล้วก็ใส่ถุงดำนะครับแล้วก็ กลับมานะครับก็ใช้วิธี ยืมแล้วคืนยืมแล้วคืนแบบนี้แหละครับ เราก็ขึ้นล่องจังหวัดร้อยเอ็ดกันบ่อยนะครับตอนนั้นครับ นี่เป็นฟิล์มหนัง35 มม.นะครับซึ่ง กลุ่นี้นั้นเราฉายในช่อง YouTube ไปจนเกือบจะหมดแล้วนะครับ บางเรื่องก็นำไปฉายที่โรงหนังของหอภาพยนตร์ด้วยนะครับ สมัยนั้นที่พวกเราต้องออกตามหากากฟิล์มหนังนะครับทั้งฟิล์มหนัง 16 มม.นะครับที่เห็นอยู่นี้เป็น 35 มม.นะครับก็เนื่องจากว่า ตอนนั้นเรารู้แล้วนะครับว่ามีหนังไทยหลายเรื่องนะครับ กำลังจะสูญพันธุ์นะครับถ้าเราไม่ช่วยกันตามหากากฟิล์มหนัง หนังเหล่านั้นก็จะสูญพันธุ์ไปนะครับนี่แหละครับก็ต้องไหว้เจ้าของฟิล์มนะครับซึ่งเป็น คุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นเตี่ยนะครับของอาจารย์ประนอมนะครับเพื่อที่จะ หยิบยืมของออกจากบ้านนะครับ แล้วเราก็ทำบุญด้วยนะครับเพราะว่า เราเอาไปฉายนี่มันก็เหมือนทำบุญอยู่แล้วนะครับก็ทำบุญให้คุณ พ่อนะครับซึ่งเป็น อดีตเจ้าของโรงหนังท่านรักหนังมากนะครับ หนังแทบทุกเรื่องของท่านถ้าเป็นหนังที่ท่านซื้อขาดมา ท่านแทบไม่เคยทิ้งเลยนะครับท่านจะเก็บไว้นะครับแล้วก็จัดทำเป็นกระเป๋าหนังไม่เอานะครับเป็นกระเป๋าไม้เลยนะครับแล้วก็ทำให้ฟิล์มไม่ค่อยเสียนะครับ เราก็เลยได้หนังแปลกๆนะครับจากกลุ่นี้นะครับกลุ่ของโรงหนังเฉลิมเอกนะครับ สองเรื่องแรกที่เรายืมมานะครับเราก็ฉายไปแล้วนะครับก็คือเรื่องเจ้าพ่อเจ็ดคุกนะครับที่คุณจุ๊บกำลังอุ้มอยู่นี่แหละครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องรักเต็มเป่านะครับ แล้วก็อีกเป็น น่าจะ 30-40 เรื่องนะครับบางเรื่องนั้นฟิล์มเสียหายนะครับเนื่องจากว่าก่อนที่จะมาเก็บตรงนี้นั้นเก็บที่อื่นนะครับ บางเรื่องก็จะเหลืออยู่แค่ม้วนหรือ2ม้วนนะครับบางเรื่องก็เป็นหนังเศษๆนะครับพวกเราก็ยืมมาฉายทำ ไฟล์ภาพดิจิตอลเก็บจนหมดเลยนะครับ นี่เป็นภาพเก่านะครับเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2557 นะครับ นี่คุณนุกับคุณจุ๊บนะครับช่วยกันแบกหนังเรื่องเจ้าพ่อเจ็ดคุกนะครับขึ้นรถกลับบ้านนะครับ เราไปรถตู้นะครับต้องเช่ารถไปนะครับทุกอย่างเราก็ทำเป็น เรียกว่าอะไรด้วยเงินส่วนตัวนะครับ แล้วนี่คือการไปครั้งที่2นะครับที่ไปคืนฟิล์มนะครับ แล้วก็ยืมฟิล์มชุดใหม่มานะครับแล้วก็ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่3นะครับ ที่เอาฟิล์มไปคืนนะครับนั่นพี่มานะหวายทิพย์นะครับซึ่งเป็นอดีตคนฉายหนังของโรงหนัง เฉลิมเอกนะครับวันนี้ก็พา คนที่เป็น นักพากย์นะครับก็มีนะครับคนขายตั๋วก็มีนะครับนั่นพี่ตุ๊กตาจินดานุชนะครับที่ไปนะครับเพราะว่าในกลุ่มนี้มีหนังที่พี่ตุ๊กตาจินดานุชแสดงด้วยนะครับก็คือเรื่องนี้แหละครับเรื่อง ชะตาชีวิตนะครับ ตุ๊กตาก็ได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับคิดว่าจะไม่ได้ดูแล้วนะครับทีแรกหนังแทบทุกเรื่องนะครับที่อยู่ใน กลุ่โรงหนังเฉลิมเอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นหนังที่ไม่เคยออกซีดีนะครับไม่เคยออกวิดีโอนะครับ นี่คุณแตงนะครับ เลขาแตง ก็ช่วยกวาดทำความสะอาดนะครับช่วยจัดเก็บนะครับ นี่คือฟิล์มทั้งหมดนะครับที่พวกเรายืมมาแล้วก็นำไปเก็บไว้ที่เดิมนะครับปัจจุบันก็ยังตั้งอยู่ที่บ้านของ อาจารย์ประนอมนะครับนี่พี่มานะหวายทิพย์นะครับ ก็เป็นคนทำหนังเหมือนกันนะครับ และนี่ให้ดูรูปภาพเก่าๆนะครับที่ เป็นที่ตั้งของโรงหนังเฉลิมเอกอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ และนี่ก็เป็น พี่สุจิตรานะครับ ก็เป็นลูกสาวเจ้าของโรงหนังเสรีร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นโรงหนังอีกโรงหนึ่งนะครับ นี่แหละครับคือกลุ่ฟิล์มหนังของโรงหนังเฉลิมเอกอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ